สวัสดีค่ะ สมาชิกครอบครัวมหาเศรษฐีมนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดีเศรษฐีข้างบ้านทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกๆท่านที่เป็นสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ของเราด้วยนะคะ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหลักรวยเฮงเก่งดีทฤษฎีกลับหลังหันเช่นเคย กับซีรีส์อ่านไพ่ไขจักรวาลสื่อสารจิตใต้สำนึกนะคะ เป็นซีรีส์ที่ปรินเพิ่มเข้ามาในช่องของเรานะคะ เป็นเรื่องราวของการนำไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ Oracle นะคะมาใช้เป็นภาพสื่อสารกับจิตใต้สำนึก เพราะว่าจิตใต้สำนึกหรือว่าจักรวาลภายในของเราเนี่ยค่ะ สื่อสารกับเราผ่านภาพนะคะ ผ่านความรู้สึกค่ะ ฉะนั้น เครื่องมือที่ทรงพลังอย่างหนึ่งก็คือเป็นไพ่อย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ไพ่ทาโร่ทฤษฎีกลับหลังหันนะคะ To Back Tarot ของเราก็อยู่ใน process ของการวาดภาพนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ซึ่ง process เนี่ยค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะคะ การวาดภาพรูป เจ็ดสิบแปด ใบนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แล้วก็รวมไปถึง Oracle ด้วย ก็ฝากเพื่อนๆรอติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเสร็จสำเร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็จะแจ้งให้ทราบกันผ่านช่องทางต่างๆค่ะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับสมาชิกที่อยู่กันมา หก ปี เจ็ด ปีอยู่ด้วยกันมานะคะ สนับสนุนกันทุกช่องทางขอบคุณท่านที่สมัครสมาชิกช่องเข้ามาด้วย หรือว่าท่านที่กด Subscribe กดไลค์ก็ขอบคุณมากนะคะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ไขจักรวาลสื่อสารจิตใต้สำนึกนะคะ ในหัวข้อของ อยากจะคุยเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ที่เพื่อนๆจะมีกับคนรอบๆตัวนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่อาจจะ มีความรู้สึกว่าอยากจะปรับความสัมพันธ์นะคะ กับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็น คู่ครองนะคะ แฟน คู่ชีวิตสามีภรรยา หรือว่าจะเป็น เพื่อนนะคะ ลูก ลูกน้อง เจ้านาย พ่อแม่นะคะ ใดๆเนี่ยค่ะ วันนี้ปรินจะอ่านไพ่แบบแรนดอมนะคะ ก็คือว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่ใคร แล้วก็ไม่ได้ให้เลือกกองไพ่นะคะ แต่ว่าจะเป็นการพูดโดยรวม ฉะนั้นอะไรตรงอะไรไม่ตรงเพื่อนๆเอาไปปรับใช้กับชีวิตนะคะ ไม่สามารถจะตรงกับใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เอิ่ม เอาไปใช้ได้ทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เป็นภาพรวมนะคะ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการรับพลังจากไพ่ ใครที่กดคอมเมนต์และ Subscribe ก็จะได้รับพลังดีๆกันไปแบบเข้มข้นหน่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เดี๋ยวปรินขอดูก่อนว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ คนที่กดเข้ามาดูในคลิปนี้ก็ตั้งใจแล้วว่าขอให้เป็นคนที่จะได้สื่อสารนะคะ กับจิตใต้สำนึกผ่านไพ่ที่ปรินจะอ่านนะคะ ความสัมพันธ์ของคนรอบตัวคุณเป็นยังไงแล้ว เอ่อ ใครบ้างที่คุณจะต้อง ใช้วิธีแบบไหนนะคะ สื่อสารเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นดีขึ้นนะคะ ต้องยอมรับว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมเนาะนะคะ อยู่ทั้งสังคมครอบครัว สังคมเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าจะเป็น สังคมทั่วๆไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนก็เป็นเรื่องที่ ที่ดีค่ะ จะทำให้เราสบายใจมากขึ้นนะคะ โอ้โห <laughs> อ่า อืม อ่านตามไพ่นะคะ เพื่อนๆ อย่างที่ปรินบอกไปนะคะ อ่านตามไพ่ พลังงานของสมาชิกหรือว่าท่านที่เข้ามาชมในไลฟ์นี้นะคะ ในในเทปนี้เนี่ย ตัวของท่านเองตอนนี้นะคะ จริงๆด้วยมีความรู้สึกว่ามีความเหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์ของคนรอบตัวใช่ไหมคะ มีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่า ฉันต้องรับพลังต่างๆอยู่คนเดียวนะคะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยกำลังจ้องที่จะมา ทั้งจับผิดนะคะ หรือว่าจ้องจะสังเกตการฉันตลอดเวลาเหมือนกดดันนะคะ เหมือนได้รับความกดดันจากคนรอบข้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะเพื่อนๆคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่ปรินอ่านไพ่ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อไหนเนี่ยมันมีคำตอบ มันมีวิธีการใช้ชีวิต มันมีวิธีคิดอย่างหนึ่งนะคะ ที่ปรินตั้งชื่อไว้ว่าทฤษฎีกลับหลังหันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้วิธีการอยู่กับตัวเอง อยู่กับคนรอบรอบข้าง ปรับความสัมพันธ์ ทั้งผู้คน ทั้งสถานการณ์การเงิน การงานความรักสุขภาพ การแบ่งปันการตื่นรู้ทางสังคม ทางจิตวิญญาณต่างๆเนี่ย สามารถเข้าไปชมทฤษฎีกลับหลังหันได้ มันจะละเอียดกว่านี้นะคะ แต่ว่าซีรีส์นี้ปรินจะแค่พูดตามไพ่เท่านั้นเอง ฉะนั้น วันนี้นะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยสื่อสารกับหลายๆท่านได้ก็คือการที่คุณรู้สึกกดดัน การที่รู้สึกว่าคนรอบข้างทั้งบางคนอาจจะกำลังคิดว่าถูกจับผิด ถูกจับตามอง หรือว่าถูก กดดันหลายๆทางนะคะ ทำให้เรารู้สึกหมดพลังหมดกำลังใจ หรือว่าไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ รู้สึกอึดอัดก็มีเหมือนกัน ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะ ทำอะไรก็เหมือนจะไม่ถูกใจ หรือว่ามีความรู้สึกว่าคนรอบข้างเนี่ยมาให้ความคิดเห็นมา ก้าวก่ายนะคะ มาแทรกแซงเรามากจนเกินไป ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เพื่อนๆคะ บางครั้งเนี่ยความคิดต่างๆ เราจะต้องมีจุดเผื่อไว้นิดนึงนะคะ ว่าหลายๆสิ่งเนี่ยเป็นเพราะเราคิดไปเอง มีเทปอยู่เทปหนึ่งนะคะ ที่ปริญอยากจะแนะนำเพื่อนๆ ที่เป็นแบบนี้ให้ไปฟังก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวจบจากเทปดูไพ่นี้นะคะ ไป search ในช่องหรือว่าใน YouTube นะคะว่า search คำว่ามองให้เห็นความปรารถนาดีนะคะ เป็นน่าจะเป็นตอนหนึ่งของรายการปาฏิหาริย์แห่งการสำนึกรู้คุณที่ปริญจัดรายการเกือบทุกวันเนี่ยนะคะ ประมาณถึงวันนี้ก็เจ็ดร้อยกว่าเทปแล้วเฉพาะการขอบคุณเนี่ยค่ะ มองให้เห็นความหวังดีหรือมองให้เห็นความปรารถนาดีประมาณนี้ค่ะซึ่งมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยค่ะเอ่อ มองเห็นว่าสิ่งที่คนอื่นทำต่อเราอะ หลายๆอย่างหลายๆคนหลายๆครั้งอะค่ะมันมีความปรารถนาดีซ่อนอยู่ในนั้นนะคะแต่เราอะมองไม่เห็นหรือคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่เก่งในการแสดงออกเขาเลยแสดงออกมาแบบนั้นนะคะทำให้เรากดดันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเขาอะไม่เข้าใจเหมือนถูกจับผิดหรือว่าถูกแทรกแซงทางความคิดแต่ที่จริงอะเขาหวังดีเพียงแต่บางครั้งความหวังดีเขาอะมันเป็นภาระในชีวิตเรานึกออกไหมคะ <laughs> หรือไม่ก็เขาอาจจะแสดงออกไม่เป็นนะคะเขาพูดเขาเขาคิดดีนะแต่เขาพูดกับเราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยถ้าเราไม่เห็นความปรารถนาดีเบื้องหลังหรือว่าความรู้สึกดีที่เขาซ่อนอยู่เนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ไม่ชอบกันนะคะมันรู้สึกไม่โอเคต่อกันความรู้สึกมันไม่ดีเหมือนเวลาเราโดนพ่อแม่บ่นตอนเป็นเด็กอะค่ะเขารักเราไหมเขาก็รักนะเขาต้องการให้เราได้ดีไหมใช่ค่ะเพราะเขาก็ได้ไม่ต้องลำบากกับเราด้วยใช่ไหมคะแต่เวลาพูดเนี่ยอาจจะทำให้แบบการสื่อสารมันเข้าใจผิดกันได้ตรงนี้ก็คือต้องคิดเป็นพื้นฐานเอาไว้ก่อนไม่ว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะมีความคอนฟ lict หรือว่าไม่เข้าใจขัดแย้งสับสนกับใครรอบตัวก็ตามนะคะฉะนั้นตรงนี้เป็นพื้นฐานเลยอันดับแรกมองให้เห็นความหวังดีมองในใจของเขาดูว่าที่จริงแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่เขาเกลียดเราหรือเปล่าเขาไม่หวังดีกับเราหรอซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยไม่ใช่คนรอบตัวเราเนี่ยเขาก็รักและก็หวังดีกับเราทั้งนั้นแหละเขาก็ไม่ได้อยากจะทำร้ายเราหรอกนะคะแต่บางครั้งเนี่ยอาจจะแบบ อย่างที่ปรินบอกคนหลายๆคนน่ะสื่อสารออกมาไม่ค่อยถูกกับเขาเรียกว่าอะไรสื่อสารไม่ตรงกับสิ่งที่ตัวเองเป็นจริงๆมันเป็นมันเป็นข้อหนึ่งที่มนุษย์ต้องฝึกฝนกันมากขึ้นไปกว่านี้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะในไพ่ที่ขึ้นมานะคะเอ่อท่านที่เข้ามาเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของคนรักไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะเรื่องของคนรักโอเคนะคะไม่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แย่จนกระทั่งมีปัญหาอะไรส่วนเพื่อนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเพื่อนบางคนเนี่ยนะคะเอ่อ มีการเอาเปรียบเราอยู่นะคะบางคนนะบางคนแล้วก็บางทีรู้สึกว่าการอยู่กับเพื่อนเนี่ยไม่ค่อยปลอดภัยนะคะมีเพื่อนบางคนที่ไม่ปลอดภัยสำหรับเราอ่าอันนี้ความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องมีการปรับนะคะส่วนคนที่อยู่อา อาจจะทำงานอยู่นะคะมีทั้งกรณีที่เป็นเจ้านายนะ ในความสัมพันธ์ของระหว่างเรากับเจ้านายนะคะหรือคนที่อายุมากกว่าหรือพ่อหรือแม่ของเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีอำนาจเหนือเรานะคะแต่ทั้งทั้งนี้ที่ที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยยังไม่มีปัญหาอะไรเหมือนกันสำหรับคนที่โตกว่านะคะคนที่เป็นระดับสูงกว่าเราอายุมากกว่าเราสถานะสูงกว่าเราก็คือพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะเจ้านายหรือคนที่อายุมากกว่าเพื่อนที่อายุมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เขาก็ค่อนข้างที่จะดีกับเราอยู่นะอ่าเขามีพลังของการเอ่อเป็นผู้ใหญ่นะคะ ดูแลเราได้ แต่เราอาจจะต้องแบบว่าอยู่ภายใต้ อำนาจเขานิดนึงนะคะ เพียงแต่เขาไม่ได้ก็ก็ไม่ได้มีปัญหากับเรามาก ถ้าจะมีก็คือความกดดันอย่างที่บอกค่ะ เพราะเขามีพลังเหนือเรานะคะ เขาเขาอยู่เหนือเราแบบมีอำนาจด้วย ทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิแล้วก็อำนาจด้วยนะคะ แต่เท่าที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้สื่อมาว่าจะมีปัญหากับคุณนะคะ เพียงแค่ว่าคุณก็อ่ะเขามีกฎระเบียบอะไรก็ทำไปตามนั้นนะคะ ยังยังไปได้อยู่นะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ที่เพื่อนๆเอ่อที่เข้ามาดูเนี่ยจะมีจะมีนิดหน่อยนะคะ ก็คือเพื่อนข้างๆนะคะ ในระดับเดียวกันเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะมีปัญหาที่ทำงานหรือเปล่า เพื่อนร่วมงานที่แบบดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจอะไรประมาณนั้นนะคะ หรือว่าอาอาจจะมีความแบบไม่ลงรอยอยู่บ้างนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือคนที่อายุน้อยกว่าเรานะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่าเรา หรือว่าเป็นลูกนะคะ ลูกเราเอง ลูกน้องนะคะ หรือว่าบริวารประมาณนี้นะคะ จะมีความที่เข้ากันไม่ถึงอยู่นะคะ ปรินมองว่าส่วนใหญ่ของคนที่เข้ามาดูเทปนี้เนี่ย น่าจะมีความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับลูกนะคะ หรือลูกน้องอ่าส่วนมากน่าจะเป็นลูกนะ เป็นลูกนะคะ แล้วก็ ประเด็นก็คือเข้าไม่ถึงกันนะคะ เข้าไม่ถึงกัน อยากจะสื่อสารกับลูกหรือกับลูกน้องนะคะ ให้ดีกว่านี้ ให้ชัดเจนมากกว่านี้ แต่ปิดใจอยู่ หมายถึงว่าเข้าไม่ถึงอะค่ะนะคะ มีบางอย่างที่ปิดกั้นกันอยู่อ่า แต่ก็ไม่ถึงกับมีปัญหาอะไรมาก เพียงแต่ว่าบางครั้งสื่อสารไม่เข้าใจ เกิดความเข้าใจผิดนะคะ ถ้าเป็นที่บ้านก็อาจจะแบบว่า เข้าไม่ถึงใจของลูกนะคะ เขาไม่เปิดใจกับเราประมาณนั้นค่ะ หรือถ้าเป็นลูกน้องก็คือเวลาสั่งงานเวลา อะไรเนี่ยทำงานด้วยกันในทีมงานเนี่ยนะคะ ยังไม่เข้าใจกันอะยังไม่ใช่แบบมองตารู้ใจนะคะ ยังมีความแบบปิดกั้นซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ดังนั้นคนที่เข้ามาดูในเทปนี้นะคะ ปรินมองว่า ความสัมพันธ์ที่ต้องปรับจะมีคนที่อยู่ระดับเดียวกับคุณ แล้วก็คนที่อยู่ระดับล่างกว่าทั้งในชนชั้นการปกครองอะค่ะ เช่นเป็นลูกน้อง เป็นแบบบริวารนะคะ แล้วก็ระดับเดียวกันก็คือเพื่อน แล้วก็อีกความหมายหนึ่งก็คือคนอายุไล่เลี่ยกันนะคะ รวมไปถึงคนอายุต่ำกว่าประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วเราจะปรับความสัมพันธ์กับเขาเหล่านั้นกันอย่างไรดีนะคะ เอาเป็นว่าท่านที่เข้ามาชมในเทปนี้นะคะ ประเด็นที่สำคัญที่ปรินอยากจะสื่อก็คืออยากจะให้คุณเนี่ยลดการรู้สึกถึงความกดดันลงไป เพราะว่าดูแล้วจากคนรอบข้างคุณนะคะ ยังไม่มีใครคิดทำร้ายคุณเลยนะคะ ยังไม่มีนะคะ อาจจะมีแค่แบบว่า หนึ่ง เราคิดเยอะด้วยนะคะ หรือสอง เราก็ระมัดระวังตัวรวมไปถึงนะคะ มันยังไม่เกิดค่ะมันยังไม่เกิดคุณยังมีพลังงานที่ช่วยเหลือคุณก็คือพลังงานของคู่รักนะคะหรือแม้กระทั่งพลังงาน twin flame ในตัวคุณเองเนี่ยยังช่วยเหลือคุณอยู่รวมทั้งผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นะคะคนที่อายุมากกว่าเนี่ยก็ยังให้ความเป็นธรรมกับคุณอยู่นะคะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดอะไรที่แบบว่ามันเป็นปัญหามากเกินไปนะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะวิธีการ ปรับความสัมพันธ์นะคะ โอเคค่ะมาดูที่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับลูกนะคะหรือว่าลูกน้องก่อน เอ่อขอให้คุณ ไว้วางใจให้มากกว่านี้ค่ะ เชื่อใจให้มากกว่านี้นะคะถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเข้าไม่ถึงลูกหรือว่าลูกปิดใจลูกไม่ค่อยเอ่อ เปิดใจกับคุณอะไรแบบนี้นะคะต้องการที่จะสื่อสารกับเขาให้ให้ดีกว่านี้แต่ว่าเขาก็ไม่ไม่ค่อยเปิดใจนะคะเอ่อหรือบอกอะไรเขาก็ไม่ฟังอะไรเงี้ยค่ะเป็นห่วงลูกอย่างเงี้ยนะคะเอ่อขอให้คุณเชื่อ trust ก็คือเชื่อใจเขาให้มากกว่านี้มีศรัทธาในตัวเขาให้มากกว่านี้ปล่อยวางและกล้าที่จะให้เขาเนี่ยเผชิญโลกให้มากกว่านี้คือพูดง่ายๆว่าอย่าเพิ่งไป อย่าดูถูกความคิดของเขาอะค่ะนะคะคำว่าดูถูกไม่ใช่อะไรที่มันดูร้ายแรงนะหมายถึงแบบเราไม่มั่นใจอะเราไม่เชื่อใจเขาอะค่ะอย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะคะคือเด็กหรือว่าลูกน้องก็ตามเนี่ยนะลูกเราหรือลูกน้องก็ตามเนี่ยลองปล่อยให้เขาแสดงความเป็นตัวเขาออกมานะคะถ้ามันจะผิดพลาดบ้างเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของเราหน้าที่ของความเป็นพ่อแม่ก็คือเวลาลูกทำผิดก็เข้าไปแนะนำบอกบอกสอนนะคะหรือรับผิดชอบเพราะเขาเป็นลูกเราหรือลูกน้องทำผิดหัวหน้าก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าคุณไม่ปล่อยวางเลยอะค่ะจะเข้าไปเพื่อควบคุมจะเข้าไปเพื่อบอกเขาว่าต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ที่มันถูกต้องเนี่ยเขาไม่มีโอกาสได้แสดงตัวตนของเขาเลยนะคะแล้วเขาเองก็อึดอัดพออึดอัดเขาก็ปิดใจนะคะแล้วรู้สึกว่าเขาถูกควบคุมเขาอยากจะลองทำอะไรของเขาดูเองบ้างหรือลองปล่อยให้เขาทำเองบ้างซึ่งเมื่อเขาได้ลองผิดลองถูกเองแล้วอะค่ะมันจะเกิดแพทเทิร์นของการที่เขารู้เองว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรต้องทำอะไรไม่ต้องทำ แล้วคุณเนี่ยสุดท้ายอะค่ะตัวคุณนั่นแหละที่จะสบายขึ้นนะคะเวลาไปทำงานก็อย่าทำงานแบบใครแทนเราไม่ได้นะคะเราก็จะต้องตายที่เก้าอี้ตัวนี้ถูกไหมคะ หรือเวลาที่เราเลี้ยงลูกก็อย่าเลี้ยงชนิดที่ว่าเขาขาดเราไม่ได้ เพราะว่าเราจะไปจากเขาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ จุดประสงค์สำคัญของการเลี้ยงลูกแบบมนุษย์มงคล ซึ่งมีซีรีส์พ่อแม่ลูกให้ฟังเป็นสิบสิบเทปนะคะ จุดประสงค์การเลี้ยงลูกแบบมนุษย์มงคลก็คือว่าพ่อแม่ที่ประสบความสำเร็จจริง คือพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกแล้วลูกไปเลี้ยงตัวเองได้ รวมถึงเป็นเป็นคนที่มีคุณค่าของมนุษยชาติ นั่นคือจุดประสงค์ของการมีลูกแบบมนุษย์มงคลนะคะ ไม่ใช่มาเอ่อเพื่อที่จะดูแลกัน ตอนเธอเป็นเด็กฉันดูแลเธอ พอเธอแก่เธอดูแลฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันเลยไม่ไม่เป็นอิสระต่อกัน ฉะนั้นควรจะ trust หรือว่าไว้วางใจมีศรัทธากับ ลูกน้อง ลูกคุณบริวารลูกหลานให้มากกว่านี้นะคะ จะช่วยปรับความสัมพันธ์ของคุณได้ แล้วเขาจะเปิดใจกับคุณมากขึ้น ถ้าเขารู้ว่าคุณเนี่ยให้เกียรติความคิดเขา ถ้าเขารู้ว่าคุณเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเขานะคะ โดยที่ไม่ต้องไปบอกเขาอะค่ะ เขาจะอยากจะรักษาสิ่งเนี้ยกับคุณเอาไว้นะคะ เวลาที่พ่อแม่เชื่อมั่นในตัวลูกอะค่ะ แล้วลูกเขารับรู้ได้ ลูกเขาสัมผัสได้ เด็กคนนั้นเนี่ยเขาเวลาเขาจะไปมีแบบทำอะไรที่ไม่ดีอะค่ะ เขาจะรู้สึกว่าเขาต้องรักษาความเชื่อมั่นที่พ่อแม่มีต่อเขา โดยที่เราไม่ต้องบอกเขาเลยนะคะ แต่ถ้าเราไปควบคุมเขา ควรทำอันนี้นะ ไม่ควรทำอันนี้นะ คือเราไม่ปล่อยเลย ไม่เชื่อใจเลยเนี่ยค่ะ มีอยู่สิ่งเดียวที่เด็กคนนั้นจะทำคือหาโอกาสทำในสิ่งที่เขาอยากทำ โดยที่อาจจะเป็นสิ่งที่พ่อแม่ห้ามไว้ก็ได้ เราเคยเป็นเด็กเราคงจะรู้ดีใช่ไหมคะ หลายๆคนเคยเป็นเด็ก ไม่ใช่ทุก ไม่ใช่หลายคนสิ ทุกคนน่ะเคยเป็นเด็ก แต่มันแปลกมาก พอโตขึ้นมาแล้วลืมค่ะ ว่าตอนเราเป็นเด็กเราคิดอะไรนะคะ และสุดท้ายค่ะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม มนุษย์ก็จะมีสัญชาตญาณในการที่จะเรียนรู้และเอาตัวรอดนะคะ อะไรทำผิด ถ้ามันคิด ถ้า ถ้าเราคิดว่ามันกลัวมันจะเป็นความผิดใหญ่หลวง เราก็จับตาดูใกล้ชิดหน่อย แต่อย่าให้เขารู้สึกอึดอัดนะคะ จับตาดูลูกน้องในโครงการที่แบบ หรือโปรเจกต์ที่มันจะอันตราย หรือมันจะมีข้อผิดพลาดที่ใหญ่เกินไป เราก็ต้อง คือถ้าเราเป็นผู้บริหารที่ถูก เราก็ต้องวางคนให้ถูกที่อยู่แล้วใช่ไหมคะ ควรจะใช้คนที่ถูกกับงานนั้นอยู่แล้ว อันนั้นเป็น เป็นหน้าที่เราด้วยซ้ำไป ส่วนถ้าเราเป็นพ่อแม่เนี่ย ถ้าคิดว่าเดี๋ยวถ้าปล่อยลูกไปมากๆ เขาจะไปเตลิดเปิดเปิงนะคะ ทำผิดใหญ่หลวง ก็เป็นหน้าที่เราอะค่ะ ในการที่จะต้องเข้าไปบริหารจัดการดูแลแบบที่เด็กเขาก็ต้องไม่รู้สึกอึดอัดด้วยนะคะ อ่ะ นี่ก็คือการปรับความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ดูแล้วจะมีปัญหาที่สุดสำหรับคนที่เข้ามาดู ดูคลิปนี้นะคะ ส่วนเมื่อสักครู่นี้จะมีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือคนที่เป็นเพื่อนนะคะ รุ่นเดียวกันหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าเป็นคนที่อายุเท่าๆกันนะคะ ที่จะมีปัญหากันอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ใช่ปัญหาหนักอะไรเนี่ย เอ่อ อืม ขอให้คุณใช้ความรักกับเขาให้มากขึ้นนะคะ ให้รู้สึกว่า สิ่งที่คุณจะ ดำรงอยู่แล้วก็สานสัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้ได้ก็ยังคงเป็นความจริงใจนะคะ เป็นความจริงใจเป็นความรักแบบที่คุณก็ เอ่อ อันนี้ต้องไปดูทฤษฎีกลับหลังหันด้วยเนาะ <laughs> คือสุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรได้อะไรเสีย มันไม่มีอะไรมาอะไรไปจริงๆบนโลกใบนี้สักอย่างเดียวอะค่ะ ฉะนั้นถ้าคุณกำลังเห็นว่าเพื่อนคนไหนเห็นแก่ตัวอยู่นะคะ เพื่อนคนไหนเอาเปรียบเราอยู่ เพื่อนคนไหนทำท่าแบบจะแข่งแย่งชิงดีกับเราอยู่อะค่ะ สุดท้ายแล้วเราเราจะมีแต่เมตตานะ มีความเมตตาให้เขาอะค่ะว่าแบบว่า เออเนาะคนเราเนี่ยบางทีเขายังไม่รู้เขายังไม่เห็นเขาก็เลยคิดว่าอันเนี้ยเป็นเป็นความสุขเขาเลยต้องมาทำแบบนี้กับเรา หรือว่าเขาคงคิดว่าทรัพย์สมบัติบนโลกใบนี้มันมีแค่เนี้ยเลยต้องมาแข่งแย่งกับเรา เขาคงคิดว่าเขาเก่งถ้าเขาชนะเรา ทั้งๆที่บนโลกใบนี้มีคนอีกตั้งหลายพันล้านคนอะไรเงี้ยค่ะ ฉะนั้นใช้ความรักเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะ ใช้ความรักความจริงใจความเมตตาเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เอ่อเขากำลังทำกับเรานะคะ สิ่งหนึ่งที่ที่ปรินพูดถึงถ้าเป็นแบบรูปธรรมเลยก็คือว่าในใจเราอะค่ะ ในใจเราเนี่ยควรจะแผ่เมตตาอภัยรักนะคะ ขอบคุณอยู่ตลอดเวลา คุณไปดูนะ ปาฏิหาริย์แห่งการสำนึกรู้คุณ เจ็ดร้อย กว่าเทปเนี่ยปรินว่าช่วยได้นะคะ แล้วจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่อยู่ใน ตำแหน่งใกล้ๆคุณเนี่ยนะคะ ดีขึ้นนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณก็เห็นค่ะวันๆหนึ่งเราจะได้ข่าวคนนั้นเสียชีวิตคนนี้เสียชีวิต มันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นหรอกค่ะนะคะ บางทีเราคอนฟลิกต์กันเรา ชิงชังกันเราเขม่นใส่กันเนี่ย วันต่อมาเขาอาจจะเอาตายแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เออฉะนั้นมันมันเสียพลังงาน มันเสียเวลาแห่งชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะใช้เดินทางทางจิตวิญญาณ ใช้ในการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ต้องมานั่งที่จะแบบระแวงกัน ระมัดระวังกัน เธอเอาเปรียบฉัน ฉันเอาเปรียบเธออะไรเงี้ยค่ะ ใช้ความรักเปลี่ยนเส้นทางดีกว่า เปลี่ยนเส้นทางไปสู่การเจริญเติบโตนะคะ อีกเทปหนึ่งที่ปรินแนะนำให้คุณไปฟังนะคะ สำหรับใครที่มีความสัมพันธ์ตรงนี้แบบที่ได้อ่านให้ฟังเนี่ยก็ลองไปฟังเทปที่มีชื่อว่า วิญญาณน้อยกับดวงตะวันนะคะ search ใน YouTube ได้เลยที่เป็นช่องของปรินนะ วิญญาณน้อยกับดวงตะวันนะคะ ส่วนคนที่อยู่ ส่วนพ่อแม่นะคะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ หรือว่าจะเป็นเจ้านายหรือเพื่อนที่อายุมากกว่านะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยได้เก็บ ความรู้สึกดีๆที่ที่มีต่อกันเอาไว้ คือรักษาพลังงานตรงนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณอยากได้การสนับสนุนจากคนที่อายุมากกว่า คนที่เป็นพ่อแม่ คนที่เป็นเจ้านายนะคะ คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราอะค่ะ ขอให้คน ขอให้คุณเนี่ยพูดความจริงนะคะ อย่าโกหกนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณยังไม่โกหก เมื่อไหร่ที่คุณยังไม่พูดจาเพื่อผลประโยชน์ใดๆของทั้งของตนและของคนที่คุณรัก คุณยังไม่ได้บิดเบือนความจริงใดๆเนี่ย พลังงานที่อยู่สูงกว่าคุณยังคงสนับสนุนส่งเสริมคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณพูดออกมาด้วยความรักและความจริงนะคะ ให้คุณเอ่อ เรียกว่ารักษาคุณงามความดีนี้ไว้นะคะ ผู้ใหญ่ยังเห็นคุณเป็นคนมีคุณภาพ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอิทธิพลอำนาจในชีวิตคุณเนี่ยค่ะ เขายังรู้สึกคุณว่าคุณเป็นคนดีซื่อสัตย์ไว้ใจได้ ฉะนั้นเก็บตรงนี้เอาไว้นะคะ อย่าไปโกหก หรือว่าอย่าไปบิดเบือนนะคะ อย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะคะ ให้พูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความจริงกับเขานะคะ แล้วพลังงานตรงนี้จะยังอยู่กับคุณค่ะ ส่วนคู่รักนะคะ คู่รักเนี่ยตอนนี้กำลังดีมากๆอยู่แล้วนะคะ คนที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ พลังงานของคู่รักไม่ ไม่มีปัญหาอะไร คุณได้ไพ่ Lovers ในตำแหน่งคู่รักอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นตอนนี้ค่ะก็คือเป็นช่วงเวลาที่ ต้องใช้การขอบคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคือของขวัญ เป็นของขวัญจากการปฏิบัติตัวของคุณ เป็นของขวัญจากความน่ารักของคุณ เป็นของขวัญจากสิ่งที่คุณได้ทำไว้ตั้งแต่อดีต ฉะนั้นนะคะก็ ขอให้อยู่กับปาฏิหาริย์แล้วก็การขอบคุณ การภาวนา การอธิษฐานจิตแบบนี้ดีๆต่อไปนะคะ คืออะไรที่มันดีๆกับชีวิตเราเนี่ยอย่าลืมขอบคุณ รวมไปถึงอะไรที่มันแย่ๆก็อย่าลืมขอบคุณนะคะ ถ้าไม่รู้จะขอบคุณยังไงก็ไปดูปาฏิหาริย์แห่งการสำนึกรู้คุณได้นะคะ แล้วสุดท้ายตัวคุณเองล่ะคะ ตัวคุณเองนะคะ ไพ่ขึ้นมาชัดเจนมากเลยค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณได้ตระหนักรู้ไว้เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตเป็นครูของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตล้วนแล้วแต่มาเพื่อสอนนะคะ ให้คุณยกระดับพลังงานให้สูงขึ้นนะคะ มนุษย์มงคลเรียกว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ หรือการยกระดับทางจิตวิญญาณเพื่อเป็นตัวตนที่สูงขึ้นนะคะ ในทุกๆเหตุการณ์นะคะ สามารถที่จะนำมาเรียนรู้นะคะ เพื่อให้คุณรู้จักคำว่ารักที่แท้จริง อ่า เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับใครก็ตามในชีวิตคุณค่ะ มันจะยัง มันกำลังดีอยู่ กำลังไปได้เรื่อยๆ หรือว่ากำลังแย่ลงก็ตาม ทั้งหมดนั้นมาเพื่อสอนคุณนะคะ ภาษามนุษย์มงคลเรียกว่า อย่าเจ็บฟรี ไม่เจ็บฟรี แปลว่าเวลาเราเจอปัญหากับเพื่อนร่วมงาน กับลูกน้อง กับ เพื่อนฝูงหรือลูกเต้าเรานะคะ หรือใครก็ตามเนี่ยอย่าเจ็บฟรีนะคะ เรียนรู้และเข้าใจเพื่อยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้น เพื่อเข้าใจระดับจิตวิญญาณให้มากขึ้นนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดในชีวิตคุณเนี่ยค่ะ ทุกสิ่งจริงๆ คือการเรียนรู้และครูรุที่มาสอนเรานะคะ อย่าลืมนะ ลองไปดูเทปเก่าๆที่ปรินยกหยิบยกขึ้นมาแบบที่พอจะนึกออกได้ณตอนนี้นะคะ เพราะว่าเทปเรามีประมาณ สองพัน กว่าเทปแล้วนะคะ เอ่อ การอ่านไพ่เนี่ยเป็นการสื่อสารเพื่อเปิดจิตเท่านั้น แต่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะให้มันยั่งยืนเป็นผลยั่งยืน ไม่ใช่ต้องมานั่งดูไพ่กันตลอดชีวิตเนี่ยนะคะ แล้วก็สามารถจะเข้าใจเหตุการณ์อื่นๆได้ด้วย ไม่ต้องรอให้ปรินมาอ่านไพ่ให้ครบทุกเรื่องในชีวิตคุณเนี่ยก็ลองไปฟังรายการทฤษฎีกลับหลังหันดูนะคะ เอาล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณคุรุในตัวคุณด้วยค่ะ ขอบคุณคุรุในตัวปริน ขอบคุณอภิมหาเศรษฐีปรินแก้ววัชรพล แล้วก็ขอบคุณอภิมหาเศรษฐีข้างบ้านทุกท่านนะคะ จะตื่นหรือหลับก็รับร้อยล้านพันล้านตามสิ่งที่คุณได้เลือกคิดพูดทำและดำรงค่ะ ขอบคุณพลังแห่งพระผู้สร้างและสิ่งนั้นอันเป็นอนันต์ ขอบคุณพลังต้นกำเนิดของเราทั้งปวง ขอบคุณพลังความรักความเมตตาสุดเหลือประมาณของจักรวาล ขอบคุณพลังความรักอันไร้เงื่อนไขที่คอยโอบอุ้ม ค้ำจุนดูแลเราในทุกย่างก้าว ทุกวิถีทางและทุกลมหายใจ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าพบกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ